สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่ปกติแล้วเนี่ยเขา เสียเงินซื้อนะครับ175 บาทนะครับแต่ช่วงนี้สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับเป็นแอปที่ครบเครื่องเลยนะครับในเรื่องของการ backup นะครับนี่นะฮะราคานะครับ175 บาท ไปโหลดติดเครื่องเอาไว้ก่อนส่วนวิธีการใช้งานโดยละเอียดเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็เดี๋ยวเปิดฟังก์ชันให้ดูก่อนนะครับก็จะเห็นนะครับว่าใช้ได้ทั้งคนที่ root แล้วแล้วก็ไม่ root เลยนะครับก็จะมีบอกนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรโหลดแอปมาก่อนนะฮะแล้วลองเข้าไปใช้งานดูนะฮะเดี๋ยวดูคลิปนี้มานะฮะจะรู้เองนะครับว่า ฟังก์ชันไหนที่เราจำเป็นจะต้องใช้สิทธิ์ root บ้างนะครับแต่คนไม่ root เนี่ยก็ใช้งานได้เมื่อโหลดมาแล้วนะครับเรากดเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยนะครับ เวลาเราแตะ1ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการเลือก Backup หรือ ต้องการจะดู option นะครับของการ Backup นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการ ทำงานเป็น batch นะครับเป็น batch ก็คือการ backup หลายๆ ไฟล์พร้อมกันนะครับก็จะช่วยประหยัดเวลานะครับสมมุติเราต้องการจะกวาด backup ทีเดียวหมดทุกแอปพลิเคชันเลยนะฮะให้ใช้วิธีการแตะค้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดของพวกตัวไอคอนต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้นะฮะก็อาจจะ capture ตรงนี้ไว้นะครับเพื่อไว้ดูประกอบนะครับว่า แต่ละไอคอนเนี่ยมีความหมายอะไรนะครับซึ่งตรงนี้เขาให้ความหมายไว้ดีอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูการใช้งานแอปพลิเคชันกันเลยนะครับโอเคเมื่อเปิดเข้ามาหน้าแรกเนี่ยนะครับก็จะเห็นนะครับตรงนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับคือเครื่องนี้ของผมเนี่ยมีลงแอปพลิเคชันนะครับที่โหลดจาก Play Store ไว้เนี่ยก็ประมาณ25 ตัวนะครับ ตรงนี้เป็นพวกแอประบบนะ400เนี่ยเพราะว่ามันจะค่อนข้างเยอะเวอร์หน่อยนะครับว่า Android มันรวมอะไรมานักไม่รู้นะครับโอเคก็เดี๋ยวลองฟังก์ชันให้ดูนะฮะถ้าเพื่อนๆจะ backup ทีละ1แอปนะครับแล้วแตะแค่1ทีนะครับสมมติผมแตะที่เจ้า Add Away เนี่ยนะครับ เราจะเห็นฟังก์ชันต่างๆขึ้นมานะครับเยอะแยะเลยนะครับ แต่อันสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องรู้เนี่ยก็คือในเรื่องของอันที่เป็น Backup นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับกดเข้ามาที่ Backup แล้วเนี่ยจะมี ตัวเลือกให้เลือกอีกนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายแต่ละอันก่อนนะครับนะครับ Local Backup คือการ Backup เฉพาะไฟล์ APK นะครับ ลงโทรศัพท์นะครับ Cloud Backup ก็เป็นการ Backup ไปที่ระบบ Cloud นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆแตะเข้า Cloud Backup เนี่ยก็เข้าไปข้างในมันก็จะเป็นเลือกอีกนะครับว่าจะ Backup ไปที่ Google Drive นะครับ Dropbox อะไรหรือยี่ห้อต่างๆนะครับต่อไปนะครับตรงนี้เป็น External Data Backup นะครับคือเป็นข้อมูลที่อยู่ภายนอกตัวแอปนะครับก็จะแบ่งเป็นแบบลงเครื่องกับ เป็น Cloud นะครับต่อมา Complete Data นะครับตรงนี้คือเอาพวกข้อมูลแอปอะไรต่างๆมาด้วยหมดเลยนะครับก็คือเอามาหมดแล้วก็เหมือนกันจะแบ่งอันที่เป็นรูปโทรศัพท์ก็จะเป็น Local Backup กับ Cloud Backup นะครับ Cloud Backup นี่คือ Backup ขึ้นเน็ตนะครับนี่นะฮะผมลองแตะเข้ามาดูสักอันนะฮะ สมมุติถ้าสมมุติเราจะกด local backup ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเอามาเป็น cloud backup นะครับ ก็ลองแตะดูนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีพอเราแตะเข้าไปตรงนี้ มันก็จะเป็นหน้าในการเข้าไปเลือกว่าจะใช้ Account ไหนในการ Backup นะครับ ก็ตรงนี้สามารถเข้าไปทำงานได้เองอยู่แล้วง่ายๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับผมจะลองฟังก์ชัน ตัวอื่นให้ดูด้วยนะครับ สมมุติว่าต้องการจะแชร์ไฟล์หรือแอปพลิเคชันที่มีอยู่ใน Android ของเรานะครับ ไปที่ให้เพื่อนหรือว่าแชร์ไปที่มือถือเครื่องอื่น เราก็สามารถกดแตะแชร์นะฮะก็สามารถเลือกแชร์ลิงก์หรือว่าแชร์ไฟล์ APK ไปได้นะครับพอกดแตะเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีให้เลือกเองนะครับว่าจะแชร์ไปด้วยช่องทางไหนนะครับ ต่อมานะครับก็จะ ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการจะ ปิดการใช้งานแอปพลิเคชัน ตัวนั้นๆไปนะครับ สมมุติว่า อยากจะประหยัดหน่วยความจำก็สามารถเลือกที่คำสั่ง disable ได้นะครับนะฮะถ้าเราจะ disable เนี่ย เราก็กด disable ไปนะฮะก็อย่างที่ผมบอกสิทธิ์ไหนที่มันจะต้องใช้ การ root นะครับ ก็จะมี หน้าจอแบบเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าสิทธิ์คำสั่งไหนที่ไม่ต้องการสิทธิ์ root นะครับ ก็สามารถกดไปได้เลยนะครับต่อมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ จะมีไอคอน ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้แสดงว่า disable เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง disable นะครับนี่นะฮะ ในการช่วยประหยัดหน่วยความจำประหยัดแบตนะครับ จะได้เพราะว่าแอปบางตัวเราอาจจะไม่สามารถปิดการใช้งานมันได้นะครับ ก็ disable ไปนะครับ แต่ว่าถ้าจะเปิดเข้าใหม่ก็มากดนะครับคำสั่ง disable มันจะกลายเป็น enable แทนนะฮะเรา enable แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะ backup หลายๆแอปพลิเคชันนะครับ โดยไม่อยากมาแตะทีละครั้งนะครับ ให้เพื่อนๆแตะค้างนะครับ เป็น long tap นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีกรอบตัวนี้ขึ้นมานะครับ กรอบ all เนี่ยนะครับ เพื่อนๆแตะเลยนะครับ ตอนนี้เขาจะเลือก ทุกแอปพลิเคชันเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ 25 25 เหมือนกันนะครับนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นการ backup แบบ batch นะครับ เมื่อเราเลือกทุกแอปพลิเคชันแล้วนะครับ ก็การจะ backup นะครับ ก็สามารถกดแตะ backup ที่ มุมบนขวาเลยนะครับ พอเพื่อนๆแตะที่รูป backup แล้วนะครับ ก็จะมี ฟังก์ชันต่างๆ มาให้เลือกนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ local ก็คือการ backup ลงหน่วยความจำโทรศัพท์นะครับ Google Drive Dropbox OneDrive อะไรเนี่ยก็เป็นการ Backup ใส่ตัว Cloud นะครับสมมุติว่าผมจะ Backup ลงเครื่องนะครับนี่แล้วก็เลือกมาที่นี่ ก็จะมี 3 ฟังก์ชันให้เลือกเหมือนกัน จะ Backup เฉพาะ APK นะฮะก็คือเป็นไฟล์ APK เฉยๆนะครับ หรือ external data นะครับ หรือ complete data ที่ผมแนะนำก็คือถ้าจะเอาให้ครบเลยเนี่ยก็คือ complete data นะครับ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ครบถ้วนแน่นอนนะครับ Save Serve Setting อะไรต่างๆ ที่อยู่ใน ตัวแอปพลิเคชันนั้นๆนะ เราไม่ต้องมาตั้งค่าใหม่เลยนะครับ Complete Data เนี่ยก็จะได้แบบครบเลยนะครับ ก็สามารถกดนะครับแล้วมันก็จะทำงานเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมจะยังไม่ backup เนาะเพราะว่าจะได้อธิบายฟังก์ชันต่อไปต่อนะครับเรา มา back กลับมาก่อนนะครับไอ้นี้การ backup เนี่ย พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ก็ยังสามารถใช้ฟังก์ชันอื่นๆของแอปพลิเคชันตัวนี้ได้อีกนะครับ มีซ่อนอีกเยอะแยะเลยนะครับ อยู่ใน มุมบน ซ้ายนะครับ กดแตะเข้ามานะครับ เพื่อนๆสามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ในการ backup การตั้งค่าต่างๆของ Android ได้นะครับ โดยเลือกที่ System Setting นะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะก็เสร็จแล้วนะฮะเพื่อนๆก็กดที่บวกนะครับ มุมล่างขวานะครับ ก็จะเป็นการ Backup นะครับ Setting ต่างๆของ Android นะครับ เป็น .zip นะครับ ก็กดโอเคไปนะฮะตอนนี้เขาก็จะเริ่มทำงานนะฮะตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การ Backup เดี๋ยวกด Back กลับมาก่อนนะครับนะฮะ อันนี้เป็น back รายชื่อการติดต่อ อันนี้เป็นการ back SMS นะครับ call log ก็คือ back ประวัติการโทรนะครับนะฮะ ส่วน Tool นะครับ เมนู Tool ตรงนี้ แต่ละอัน import backup ตรงนี้ก็คือเวลาที่เราจะ เอา backup นะครับ เช่นว่าเอา backup มาจากมือถือเครื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็กด import เข้ามานะครับ อันนี้ก็คือเป็นไฟล์ต่างๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเราโยนไฟล์จากมือถืออีกเครื่องหนึ่งมายังไงนะครับ ก็สามารถ เลือกนะครับให้เหมาะกับการใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมกด back กลับมาก่อนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เราเคลียร์ app cache ตรงนี้คือใช้ในการเคลียร์ cache ต่างๆ ที่อยู่ในมือถือเครื่องนั้นนะครับ ก็สามารถ เลือกได้นะครับว่า จะเคลียร์ตัว user app นะครับ หรือว่าที่เราลงไว้ใน SD card หรือว่า System App ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่า มีเฉพาะแค่ internal cache เท่านั้นนะครับ ที่เขา ใช้ สิทธิ์ root นะครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆสามารถเคลียร์ได้เลยนะครับ อันอื่นเนี่ย เพราะว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ root นะครับเสร็จแล้วเราก็กดที่ start wipe นะครับ ก็จะช่วยให้เครื่องของเราลื่นไหลมากขึ้นนะครับ เพราะมีการจัดการเคลียร์พวก cache อะไรออกไปใหม่นะครับ เรากลับมาที่ตรงนี้นะฮะต่อมาอันนี้เขาก็มีแยกคำสั่ง clear system cache ไว้ให้นะครับ ก็จะเป็น cache ของตัวระบบนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็น่าสนใจนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ clear corpse เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นเคลียร์ซากศพนะครับ ศพตัวนี้ก็คือไม่ใช่ศพคนนะครับ เป็นศพของเป็นพวกเศษซากของไฟล์นะครับ ที่มาจากเกิดจากการที่เราติดตั้งแอปเกมอะไรต่างๆ แล้วเรา uninstall หรือลบออกไปแล้วมัน ลบออกไปไม่เกลี้ยงนะครับ บางทีเป็นเศษไฟล์ บางทีเป็นโฟลเดอร์เปล่าๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็ เขาก็จะมีคำเตือนบอกอีกทีนะฮะถ้าเรามั่นใจว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ กด yes ได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเคลียร์ออกไปนะครับ ก็จะทำให้เครื่องของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ มีฟังก์ชันนะครับในการถอนติดตั้งอัปเดตนะครับ ตรงนี้นะฮะก็คือเป็นอัปเดตของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อยู่ ที่เราดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับ ถ้าเราต้องการจะกู้กลับไปใช้เวอร์ชันเดิมก่อนที่เราจะไปกดอัปเดตใน Play Store นะครับเราก็สามารถกดที่ uninstall update ได้นะครับ แต่เขาก็จะมีคำเตือนนะครับว่า uninstall update ตัวนี้นะครับก็จะใช้เฉพาะกรณีที่เป็น System App เท่านั้นนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอะไรอะแอปที่มันติดมากับมือถือ Android อ่ะพวก Chrome พวก YouTube พวก Browser อะไรต่างๆ ที่แบบติดมานะครับ โปรแกรม ตัดต่อวิดีโอหรืออะไรที่แบบว่าติดมาตาม ไอแอปที่เรา ได้มาพร้อมกับโทรศัพท์มากกว่านะครับเผื่อต้องการใช้เวอร์ชันที่แบบมันออกจากโรงงานอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับ ในการ uninstall update นะครับ ต่อมานะครับ โอเค ในส่วนของ import export setting ตรงนี้ก็ใช้ในกรณีที่เรา ต้องการจะ นำเข้านะครับนำเข้า setting ที่มา จากการที่เรา backup ไว้ในเครื่องนะครับ ในเครื่องของเราเองนะครับ ก็คืออันที่เรา backup setting ต่างๆ ไว้ในโทรศัพท์เนี่ยนะครับ หรือเอามาจากคลาวด์ก็ได้นะครับ ส่วนการ Export ตรงนี้ก็เป็นการที่เราจะเอาค่าต่างๆนะครับ เอาไปใช้กับเครื่องอื่นนะครับ หรือจะสำรองผ่านตัว ต่างๆก็ได้นะครับก็จะเป็นการ export config ออกมานะครับเขาก็จะเลือกที่ save อะไรพวกนี้มานะครับ ก็ ลองใช้งานดูนะครับในส่วนของ การ backup นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เจ้า แอประบบกันบ้างนะครับ ซึ่งพวกแอประบบเนี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะเลือก backup เฉพาะบางตัวที่ต้องการหรือจะ backup หมดเลยก็ได้นะครับ ในกรณีที่ว่าเราจะทำไว้ก่อนที่เราจะลง ROM ใหม่หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจะ backup ทีละหมดเลยเราก็ กดค้างนะครับ กด Tab ค้างแล้วกด all นะครับ ตอนนี้ก็เขาก็จะเอาทุก item เลยนะครับ แต่ผมแนะนำนิดนึงในกรณีที่เพื่อน ไปใช้ ROM ตัวอื่นนะครับ ซึ่งแบบว่าคนละค่ายกับตัวเดิมนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้การกู้คืนเป็น System App ไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ROM รวนนะครับ ค่าที่เอาไปใช้งาน ที่ ROM ตัวอื่นได้แบบปลอดภัยเนี่ยก็แนะนำเฉพาะที่เป็นแอปที่เราโหลดมาเองมากกว่านะครับ เพราะว่าแอปที่เราโหลดมาเองเนี่ยมันเป็นแอปใน Play Store ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้ได้กับทุก ROM อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะแต่ว่าถ้าเป็น System App พวกนี้มันบางทีมันเหมาะกับ ROM นั้นๆนะฮะก็ จะไม่ค่อยปลอดภัยในกรณีที่ไปใช้ ROM ต่างค่ายนะครับ ก็แอปตัวนี้นะฮะก็น่าจะจำกัดเวลาโหลดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ 175 บาทนะฮะก็โหลดติดเครื่องกันไว้ก่อนนะครับนี่นะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นแอปที่ใช้งานได้ครบเครื่องเรื่อง backup เลยนะฮะไม่มีโฆษณารบกวนด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนสนใจนะครับ หรือว่าสงสัย ฟังก์ชันไหนที่ผมอาจจะอธิบายไม่ละเอียดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ